อาจารย์ดร.ภัสยกร เลาสวัสดิกุล คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำคณะครุศาสตร์ ในครั้งที่ 3 ในรูปแบบของการประชุมระบบ Hybrid Meeting ณ ห้องประชุมชั้น 3 อาคารคณะครุศาสตร์ ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า 2 ใน 3 เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2568 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับ การพิจารณาผลการเรียนของนักศึกษา การพิจารณาหัวข้อวิทยานิพนธ์ สาขาวิชาการบริหารการศึกษา การพิจารณาการขอแก้ไขชื่อเรื่องวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาครุศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารการศึกษา การพิจารณาการขอแก้ไขรายละเอียดหลักสูตร ตามเอกสารสมอ 08 ของหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต หลักสูตรปรับปรุงพ.ศ. 2567 การพิจารณาการขอเปลี่ยนแปลงอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา สาขาวิชาหลักสูตรและการสอน การพิจารณาแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อประเมินคุณภาพตำรา และหนังสือ ก่อนการเผยแพร่ และการพิจารณาการเปลี่ยนประเภทตำแหน่งและแต่งตั้งพนักงานในสถาบันอุดมศึกษา